ผมคิดว่า2เมตร 10นี้กำลังดีแล้วทำให้อากาศมัน flow ถ้าสมมติว่าอยู่ที่2เมตรแล้วหัวชนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามัน การกระจายของแอร์มันจะน้อยนิดนึง
อันนี้คือดรัมเบรกไฟฟ้า
อันนี้ดรัมเบรกไฟฟ้าที่
แต่คันนี้จะใช้ดิสเบรกไฟฟ้า
ใช้ดิสเบรกคือใช้ตัวนี้ใช่ดิสเบรกไฟฟ้า
ครับ
ออสเตรเลียมียังไงเราก็มีอย่างนั้น
โอ้โห
ว่านั้นแหละ
โครงสร้างใหญ่มาก
ครับ
เห็นตอนแรกนึกว่าเป็นแชสซีของรถบรรทุก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนแชสซีรถบรรทุกเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียงดีกว่า
เหมือนแชสซีรถบรรทุกที่ไม่มีกระบะนะครับแล้วถอดหัวเก๋งออกพอดีมันมีเบาะตัวนี้วางอยู่ด้วย
ใช่เป็นบอกของโฟก ที่อาจเขาให้มา
ครับ คุยไปคุยมาถึงได้รู้ว่าที่เห็นอยู่ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับคือแพลตฟอร์มของ
เอารถคาราวาน
จะหยุดโปรเจกต์แค่นี้หรือว่าเดี๋ยวจะทำจนเสร็จครับ
ทำจนเสร็จสิครับ เพราะว่าของเรามีครบหมดแล้ว
<laughs> ถ้าบอกว่าจะทำจนเสร็จนะครับเพราะนั้นผมขอส่องก่อนเสร็จก่อน
ครับ
นะขอคุยก่อนนะพาดูงานสร้างนะครับว่า
ครับ
Off-Road Caravan คันนี้
ครับ
คันใหญ่ขนาดนี้นะครับ จะทำอะไรบ้าง
ครับ
งานน่าสนใจมากผมชอบเลยเห็นงานสร้างแบบนี้นะครับ คันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ขนาด 24 ฟุตพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ 6 เมตรคูณ 2 เมตร 10 ตัวของเขาเรียกเก๋งเนาะตัวของแคมป์แล้วกันตัวของแคมป์เนี่ยจากจุดนี้ถึงข้างหลังเนี่ย
ครับ
น่าจะ6เมตร60เซน6เมตร60เซนส่วนตัวนี้ ประมาณเมตร80
คานด้านหน้า
คานด้านหน้าเมตร80ใช่
ครับ โอ้โห
ถามว่าใช้รถอะไรลากก็ต้องเป็นอย่างน้อยก็
อารมณ์เหมือน
รถที่ 3,000 ซีซี
ดูมันใหญ่โตมากเลยฮะ
ครับ
แต่จริงๆยังไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุดของ Off-Road Caravan
ใช่ครับมันจะมีใหญ่กว่านี้
ถ้าใหญ่สุดเลยเนี่ยกี่ฟุตครับ
26 ฟุตของ Off-Road Caravan
แล้วในส่วนของตัวเฟรม
4คูณ2นิ้วหนา6มิลคูณ2 เบิ้ล2
โอ้โห ไปเอาเหล็กหนา6 มิลมาจากไหนครับ
ต้องสั่งโรงงาน
หนามาก
ต้องสั่งโรงเหล็กอย่างเดียวเพราะว่า เหล็กพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ขายทั่วไปต้องหา
ครับนี่ทำจริงจังมากเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเรา
นี่ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจด้วยนะนี่ทำใช้เองนะครับ
ทำใช้เองครับใช่ใช่
โอ้โห
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคำนึงถึง เรื่องของถนนในบ้านเราเป็นหลักเพราะว่าบ้านเราถนนไม่ได้เรียบแล้วก็เราคิดว่า เหล็กหนาขนาดนี้น่าจะเพียงพอสำหรับ คือเขาเรียกว่า over spec คือคุณจะลากมันยังไงคุณจะทำยังไงก็คือว่าถ้ารถลากไปได้มันก็ทนได้ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก6 นิ้วคูณ 2 นิ้ว หนา 6 มิลนะครับแล้วก็จะมีโซ่ safety ตัวนี้
โอ้ดูคานใหญ่มากพี่
ก็เขียน ครับ
อันนี้มันใช้ coping เหมือนกับเทรลเลอร์ทั่วไปไหมฮะ
ไม่ครับต้องเป็น coping สำหรับ Off-Road Caravan โดยเฉพาะอันนี้คือหัวของเขาซึ่งเป็นหัวที่เป็นล็อกแบบอีกแบบหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่แบบหัวบอลนะฮะ
ไม่ใช่ครับ เป็นหัว paper lock นี่ครับ ครับ
อ๋อหัวตัวนี้นะ
ใช่ครับ
นี่แสดงว่า เรื่องของ part หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมหมดแล้วนะ
พร้อมหมดแล้วครับ
ครับ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับจะมีที่ขาดก็คือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็เวลาเท่านั้น
พวก แล้วก็เวลา ครับแล้วก็เงิน <laughs> ก็ประมาณนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้
<laughs> ครับ
มีค่าใช้จ่าย ทั้งหมด ครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเรามีไว้ทำไมเนี่ยก็คือว่าเวลาเรามีโหลดเยอะๆครับเหล็กของมันจะให้ตัวตลอดเวลา ไอตัวนี้จะทำให้ แข็งแรงขึ้น
อันนั้นเป็นเหล็กหรืออะไรฮะ
ใช่ครับเป็นเหล็กครับตัวนี้เป็นเหล็กทำให้เขาเรียกว่าเราเพิ่มหน้าตัดเหล็กให้มันใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้มันแข็งแรงขึ้นไอตัวนี้ก็จะหัก ไว้ไม่ใช่เรียกว่าหักเขาเรียกว่ามันจะ ลดสปริงหน่อยหนึ่ง
เสริมความแข็งแรงของตัวเฟรม
ใช่ครับ
อันนี้ตลอดแนวเลยหรือเปล่าฮะ
ถึงนี่ครับถึงแค่ ประมาณสัก2/3อันนี้2/3อันนี้อยู่ในนี้1/3
อ๋อมีตัวเฟรมแล้วนะครับแล้วก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ข้างบน
ครับ
ครับแพลตฟอร์มนี้ก็ทำแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ <laughs> ครับ
จริงๆก็ขึ้นงานได้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องมีงานระบบมาก่อนครับ งานระบบนี้หมายความว่า จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเฟรมนี้หมดแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราเอา swing arm ขายให้กับลูกค้าเรา เราก็ต้องถอดออกให้หมด
เดี๋ยวพาไปดูตัว swing arm ตัว ระบบการสะเทือนนะฮะอยู่ตรงกลาง
ไอ้นี้เป็นแค่โบกี้แต่ว่าเราถอดขายหมดแล้วชุดนั้น เดี๋ยวเราต้องทำใหม่
ครับเอาดูอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งอยู่ บนเฟรมก่อน
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำดี75 ลิตร2ถัง
ครับ
food grade
เดี๋ยวจะติดตรงไหนครับ
ติดอยู่ตรงกลางนี้ครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยเวลาเราวิ่งเราไม่ได้ใส่น้ำใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราไปเติมน้ำเนี่ยน้ำหนักของน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนี้พอดี
ครับ
เพราะนั้น balance มันจะได้แล้ว แล้วก็ไอ ตัวนี้จะเป็น grey tank ไว้สำหรับน้ำใช้เกี่ยวกับที่มันอยู่
น้ำทิ้ง
น้ำทิ้งสำหรับ ครัว
ครับ
จะอยู่นี่ทั้งหมดเลย
กี่ลิตรครับ
ไอ้นี้น่าจะ ผมน่าจะเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่แน่ใจนะจะน่าจะ80หรือ75 ลิตรนี่แหละซื้อจากคลาสสิกคาคาราวานมาอันนี้ก็ซื้อจากคลาสสิกคาคาราวานมา
น่าจะ ครับ ดูจากพื้นที่จริงๆมันน่าจะใหญ่ได้กว่านี้หรือเปล่าฮะ
ใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้ครับแต่ว่าถ้าเราใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้เนี่ย balance load มันจะลงหัวบอลมากเกินไป
อ๋อ
เวลามันเต็ม
โอเค
แล้วก็จะมี black tank grey tank อยู่ตรงนี้ น้ำอาบห้องน้ำเนี่ยจะออกแบบไว้อยู่ข้างหลัง
ครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังจะมี black tank กับ grey tank อยู่ตรงนี้
สองถังเลย
สองถังเลย
ถังละกี่ลิตรครับ
ก็ถังละประมาณ 75-80 ลิตรนะครับ
อ๋อ
ถังเดียวกันกับตัวนั้น
ครับ
ครับ
ผม black tank เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับก็ไม่ใช่ครับมันก็ grey tank เยอะกว่า
ต่อใส่บันไดแล้วด้วย
ใช่ครับใส่บันได
อันนี้บันไดเหมือนมอเตอร์โฮมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบันไดมอเตอร์โฮมเลยครับตัวเดียวกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ auto เฉยๆห้องน้ำผมก็ จะออกแบบอยู่ข้างหลัง จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วจะเป็นห้องส้วมแยกกัน แล้วจะมี เครื่องซักผ้า เครื่องเล็กๆอยู่ข้างหลัง
ครับคือห้องน้ำเนี่ยจะเต็มพื้นที่ด้านหลังเลย
ใช่ครับเต็มพื้นที่ข้างหลังโซนเปียกโซนแห้งอะไรอยู่ข้างหลังหมด
ครับ
แล้วก็เข้ามานี่เราก็จะเจอ ครัวเล็กๆแล้วก็จะเป็นโซฟาไว้สำหรับตั้งทำงาน
อันนี้เขียนแบบไว้แล้วนะ
หมดแล้วครับมีหมดแล้วครับ
<laughs> ครับ
ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น เตียงนอน
ขึ้นบันไดไปขวามือจะเป็นห้องน้ำเลย
ครับ ใช่ครับขวามือห้องน้ำครับ
เต็มพื้นที่เลยด้านหลัง
เต็มพื้นที่ใช่ครับ
ครับซ้ายมือนะซ้ายมือมุมบันไดซ้ายมือเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นมุมครัว
มุมครัวเล็กๆคือเฟอร์นิเจอร์ไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยครับไว้ใช้ในรถแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น โซฟาไว้สำหรับนั่งทำงานและสามารถ adjust เป็นเตียงนอนได้
ครับ
แล้วก็ตรงกลาง เรียกตรงกลางตรงด้านหน้าเนี่ยครับ
คือมุมเตรียมอาหารหรือว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นโซฟาเนี่ยก็เท่ากับช่วงซุ้มล้อเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับระบบอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับระบบพวกนี้ระบบไฟฟ้าระบบอะไรเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเราต้องลายสายไฟลายสายน้ำลงไปให้หมดก่อนที่เราจะขึ้นแคมป์ ขึ้นตัวแคมป์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของ เตียงนอน เตียงนอนก็อยู่ตรงนี้ใต้เตียงนอนก็จะเป็นระบบ พลังงานแสงอาทิตย์ระบบโซลาร์เซลล์ระบบอินเวอร์เตอร์ระบบ MPPT จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อน
ทีนี้เดี๋ยวพามาดู ช่วงล่างนะครับ ยังมีอยู่ชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะฮะชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นนี้มันคืออะไรครับ
ชิ้นนี้ผมออกแบบมาไว้สำหรับเป็นโบกี้
โบกี้นี่คืออะไรฮะ
โบกี้ก็คือว่าเป็นส่วนของช่วงล่างที่มันไม่เกี่ยวกับคัสซี
เป็นระบบการสะเทือน
เป็นหมายความว่าเวลาเราจะ service มันนะครับเวลาจะ service มันน่ะเราก็เอาโบกี้นี้ออกแล้วก็ไป service ข้างนอก ไม่เกี่ยวกับคัสซี
ก็คือ service เกี่ยวกับช่วงล่างเกี่ยวกับการสะเทือน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีถุงลม
ถุงลม มีเบรกมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ จะ เอาตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์แต่ผมพิจารณาดูแล้วว่า มันมีน้ำหนักเยอะเหมือนกัน
น่าจะเยอะอยู่ฮะ
ใช่น้ำหนักเยอะเหมือนกันผมก็เลยคิดว่า
โอ้
ผมอาจจะไม่เอาโบกี้แล้วผมอาจจะเชื่อมเหล็กใหม่ เสริมใหม่แล้วก็ออกแบบ swing arm ให้มันยาวขึ้นเพื่อจะให้ load เนี่ยมันไปอยู่ตรงถุงลมมากขึ้น
โอ้ไม่ต้องใช้สปริงเลยนะ
ไม่ต้องใช้สปริง
ถุงลมอย่างเดียวเลย
ถุงลมอย่างเดียวเพียงแต่ว่า
ทำงานร่วมกับ swing arm
ใช่ครับทำงานร่วมกับ swing arm แล้วก็ทำงานร่วมกับ เหล็กกันโคลง ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าช่วงล่างจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ตัวตู้ที่ออกแบบไว้ครับ ตู้ด้านหลังเนี่ย
ตู้ด้านหลังครับ
สูงกี่เมตรครับเฉพาะตัวตู้นะ
3.50 เมตร
ไม่ตัวตู้นะครับเอาวัดจากแพลตฟอร์มของตัวพื้นเนี่ย
อ๋อ ภายในเนี่ยภายในเราต้องเคลียร์ให้ได้อยู่ที่2.10 เมตร ผมคิดว่า2.10 เมตรนี่กำลังดีแล้วทำให้อากาศมัน flow ถ้าสมมติว่าอยู่ที่2เมตรแล้วหัวชนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามัน การกระจายของแอร์มันจะน้อยนิดนึง
แบบที่ออกไว้ครับที่ร่างไว้เนี่ย
ครับ ครับ
สามารถดูได้ไหมครับเปิดเผยได้ไหมครับ
ดูเปิดเผยได้ครับเดี๋ยวค่อยส่งให้ทีหนึ่ง
โอเคครับ คิดว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักอยู่ที่ วางไว้ที่3 ตัน
ครับ
3 ตันในตัวมันนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำใส่อะไรครบหมดแล้วมันน่าอยู่3 ตัน 5 3 ตัน 6
โอ้3 ตันเองเหรอฮะ
ใช่3 ตัน
โอ้เห็นเฟรมแล้ว
เฟรมจริงๆตัวนี้เฟรมจริงๆตัวนี้ตอนที่เราซื้อมาเนี่ย
น่าจะ
เหล็กเนี่ยมันก็แค่600โลที่มันไม่ได้ตัด
เดี๋ยวนะ3 ตันรวมตู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้น้ำหนักก็ไม่ได้หนีจากมอเตอร์โฮมที่เราเห็นกันทั่วไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้หนักไม่ได้หนีเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ไอชิ้นส่วนต่างๆนี่แหละเราต้องคิดให้ดีว่าเราจะเอาอะไรมาใช้มัน
ครับครับ
แต่ที่ผมออกแบบไว้ก็คือมันจะเป็นอลูมิเนียม
ก็เดี๋ยวรอชมกัน
อลูมิเนียมใช่ ใช่ครับ
น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควร
ใช้เวลานิดนึง ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องช่วงล่างให้ดีก่อน ส่วนข้างบนเนี่ยเราหาทั่วไปได้หมายถึงว่าเราในตลาดในเมืองไทยเนี่ย มันหาอะไรที่สามารถเอามาใส่ได้แต่ช่วงล่างมันจะไม่มีใครทำ
โครงเป็นอลูมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียม
แล้วผนังล่ะครับ
ผนังข้างในเป็นไม้ ข้างนอกเป็นอลูมิเนียม
ครับ
หลังคาก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวต้องดูก่อนอาจจะคุยกับพี่ๆ ที่มีไอเดียที่มันนี่ว่าก็อาจจะเป็นผนังแบบรถมอเตอร์โฮม
ของที่อยู่บนโต๊ะนี่คือของที่จะใช้กับคันนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ รถ ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้ได้เห็นตัว coupling ไปแล้ว
เดี๋ยวท็อปปิ้งเดี๋ยวเอาไปวางไว้ให้ชม เดี๋ยวท็อปปิ้ง
ของที่เห็นอยู่นี้สั่งในบ้านเราหรือว่าสั่งมาจากต่างประเทศครับ
สั่งจากประเทศต่างประเทศทั้งหมดครับ มีทุกมุมโลก Coupling ตัวนี้ก็เป็นรุ่น 4.5 ก็สั่งจากออสเตรเลีย พอ coupling ตัวนี้ ก็จะมาระบบเบรก อันนี้จะเป็นสำหรับ รถคาราวานทั่วไปที่เป็นเบรกไฟฟ้าแบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นของออฟโรด โดยเฉพาะ
อันนี้คือตัวอะไรนะ
ตัวควบคุมเบรกไฟฟ้าครับ
อ๋อกล่องควบคุมระบบเบรก
กล่องควบคุมใช่ครับกล่องควบคุมระบบเบรกตัวนี้จะติดอยู่ในรถที่จะมาลาก
ครับ
ตัวนี้ก็คือเหมือนกันแต่ฟังก์ชันต่างกัน ไอตัวนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ใน Off-Road Caravan ทั้งหมดยี่ห้อเรดาร์ตัวนี้
ครับ
ซึ่งขายในออสเตรเลียและอเมริกา ส่วนกล่องตัวนี้ก็คือเป็นเบรก safety หมายความว่าถ้ารถหลุดหรือหัว copper ตัวนี้มันหลุดไอตัวนี้จะจ่ายพลังงานให้กับดรัมเบรกไฟฟ้า หรื
ครับ
อจ่ายกับปั๊มไฮดรอลิกไฟฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นเบรกไฟฟ้า ถ้าเรามองเป็นภาพนี้นะ มีตัวนี้มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้
สองตัวนี้คือกล่องควบคุมระบบเบรก
ใช่ครับอันนี้ safety
อันนี้คือตัว safety ระบบเบรก
ใช่ครับไอตัวนี้จะเป็นสลักครับแล้วก็ตัวนี้จะจ่ายอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่จ่ายไฟตัวนี้
ตัวนี้คือเบรกไฟฟ้า
ดรัม เบรกไฟฟ้าใช่
แต่เมื่อกี้บอกจะใช้ดิสเบรก
ใช้ที่เบรกก็จะเป็นตัวนี้ ข้ามมาตัวนี้
แต่ตัวดิสเบรกจะเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ดิสเบรกคือก็ตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้
อันนี้คือแม่ปั๊มไฟฟ้า
อันนี้คือดัมเบรกไฟฟ้า
อันนี้ดรัมเบรกไฟฟ้าที่
แต่คันนี้จะใช้ดิสเบรกไฟฟ้า
ใช้ดิสเบรกคือใช้ตัวนี้ใช่ดิสเบรกไฟฟ้าทีนี้ตัวนี้จะเป็น
ครับ
safety brake ใช่ไหมครับ safety brake ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็มีตัวนี้แล้วก็มีตัวนี้เลย ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับใช้กับปั๊มเบรกไฟฟ้าได้
ครับ
ปั๊มเบรกไฟฟ้าก็คือว่ามีเวลาไฟฟ้าเข้ามาจ่ายมันก็จะปั๊มไฮดรอลิกให้กับดรัมเบรก ให้กับดิสเบรกคือตัวนี้
ครับ
สิ่งที่มันมาที่ผม สำคัญเลยคือตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว control ควบคุมเสถียรภาพของดิสเบรกไฟฟ้า ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น jack lift ที่ ไว้สำหรับ service สังเกตง่ายๆก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรา จะแยกมันเห็นไหม มันจะขึ้นข้างบน แต่ว่าอันนี้คือลงข้างล่าง คือมันหน้าที่ของมันก็คือว่ารถใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับ ซ่อมบำรุงมันอ่ะ มันก็จะดูแลยากนิดนึง เราก็เลยต้องมีตัว jack lift ที่มันกลับด้านเนี่ย
อืม
มาไว้สำหรับมัน ส่วนตัว ส่วนตัวนี้ก็เป็นแจ็ค ไว้สำหรับ ใส่ข้างหน้ารถนี่แหละครับแต่ฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือว่า มันปรับมันหมุนได้
อันนี้คือตัวขาที่ใส่อยู่ตรงคานด้านหน้า
ใช่ครับ
อันนี้ตัวเดียวกับที่ใส่อยู่ตอนนี้หรือเปล่าฮะ
คนละตัวครับอันนั้นสำหรับเรืออันนี้สำหรับรถแคมป์โดยเฉพาะ
อ๋อ ครับดูอลังการมาก
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งรุ่นของมันคือ750นี่ก็หมายความว่า75เซน รองรับเนี่ยครับมัน ก็มีตัวล็อกเห็นไหมครับเนี่ย คือเขาคิดมาดีครับยี่ห้อนี้
โหนี่ใช้ของดีหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับค่อนข้างดีหมด ออสเตรเลียมียังไงเราก็มีอย่างนั้น
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละ
นี่ทำเล่นนะทำเล่นนะนี่เป็นงานอดิเรกนะฮะ
งานที่เขาเรียกว่า ชอบ เนี่ยมันก็เห็นไหมครับมันเลื่อนได้หมดเนี่ยแล้ว วัสดุที่เขามาใช้เนี่ยมันแข็งแรง มันไม่เหมือนกับอุปกรณ์ลากเรืออุปกรณ์ลากเรือมันจะบางกว่านี้แล้วก็มันจะฟังก์ชันมันจะน้อยกว่านี้ ครับ
ครับก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จวันนี้ขอบคุณพี่โมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ได้ ครับ สวัสดีครับ